นายสรวุฒิ เนื่องจำนง สสชลบุรี พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมาก ได้ลุกขึ้นชี้แจงกรณีงบประมาณของกองทัพบก แทนนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกมธ.งบประมาณที่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ขอให้เป็นผู้ตอบคำถาม กรณีที่กมธ.เสียงข้างน้อย ตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีรายละเอียดงบกองทัพแจกแจง ในร่างพรบงบประมาณ และเหตุใดกมธ.เสียงข้างมาก จึงยกมือผ่านงบจำนวนมากของกองทัพ โดยเฉพาะงบจัดซื้ออาวุธ และยุทโธปกรณ์ ในขณะที่ประเทศเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยนายสรวุฒิชี้แจงท่ามกลางวิกฤตมากมายที่เกิดขึ้น กระทรวงกลาโหมเป็นหน่วยงานที่ถูกเพ่งเล็งมากที่สุด งบของกระทรวงกลาโหม เก้าจุดสอง หมื่นล้านบาทนั้น กระทรวงกลาโหมถูกปรับลดเป็นอัตราส่วน และเนื้อเงินที่มากที่สุด ภารกิจของประเทศไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เราเรียกร้องให้ใช้งบอย่างคุ้มค่าในเรื่องโควิด แต่เมื่อจบโควิดไปแล้ว เราจะเดินหน้าอย่างไรต่อ ทั้งนี้ที่ผ่านมากองทัพเองก็ปรับตัวมาโดยตลอด กำลังพลจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับลดเหลือเพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ปรับลดมาตลอด และพยายามให้เหลือเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ทุกส่วนมีความสำคัญ อำนาจในการต่อรองของประเทศ ก็มีความจำเป็นไม่น้อยกว่าด้านอื่น จากการพิจารณาในห้องงบประมาณ จะเห็นว่างบประมาณล้วนเป็นเรื่องขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อพูดคุยกันด้วยเหตุผล ก็มีการปรับลดถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ที่สูงอยู่พอสมควร ดังนั้นกมธ.เสียงข้างมาก ขอยืนยันมาตรานี้ไว้เช่นเดิมต่อมาที่ประชุมสภามีมติเห็นชอบมาตรา แปด งบประมาณกระทรวงกลาโหม ตามกมธ.เสียงข้างมากด้วยคะแนนเห็นด้วย สองร้อยยี่สิบหก เสียง ไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เสียง งดออกศูนย์เสียง และไม่ลงคะแนน สาม เสียง โดยในวันแรกของการประชุม ใช้เวลาประชุมไป สิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่นายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม สั่งปิดการประชุม และนัดประชุมใหม่ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที